มามามากูเริ่มเริ่มอ่านเริ่มอ่านแล้วเริ่มอ่านแล้วไปคอนเทนต์ไป แนะนำตัว
โอเค
วันนี้อยู่ใครบ้างครับ
เอา ผม
อยู่กับ
ฮาตาจะช่องฮาตาอิปิฮะ
ครับผมไอ้ใครครับ
มาจิกิโนเมะครับ
มันอยู่หน้าประตูโว้ย
โอเคครับเฮ้ยมึงทำอะไรวันนี้มาเล่นเกม Content Warning มือเกมอะไรครับอธิบายหน่อยครับ
คือเกมไปถ่ายคลิปผีบนอวกาศฮะ
อ๋อก็คือเป็นเอ่ออัดหนังโป๊ผีมาลงโซเชียล dark web
ใช่ฮะ
เจ๋งเลยไปลุยกันเลยดีกว่าไป
แน่นอน
<laughs> This game is terrible เอา <laughs> เอาไอสัตว์ เอาไอสัตว์โคตรกูหลุดเกมไอสัตว์เลย
เกม crash เกม crash เลย
ไอสัตว์โคตรกูหลุดเกม what the fuck อ่ะไปไปไป
ตลกเอ้ยเฮียตลกเอ้ ย
take สอง take สองไป
โคสดอ
start start โต เอาละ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 ไม่ว่าเกิดไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อกลุ่มกันไว้นะอย่าแตกกลุ่มโอเคไหม
มาแล้ว ใช่ นอกจากเจอไอ้ตัวนั้นน่ะไอ้ตัวที่มันเฮียพุ่งได้ไอ้
อืมเอ้ยไม่ไม่เราเราไม่
ที่ที่ปันไข่อะ
ต่อให้มันพุ่งได้เราก็จะไม่แตกกลุ่มกันเราจะอยู่ด้วยกันไว้นะเราจะอยู่ด้วยกันเราต้อง stick together
แน่นอนโอเค เราดีด้วยกันเว้ยกลัวไอ้เฮีย
ไปหันลงไปข้างล่างกัน
ไม่ไม่กลัว
เฮ้ย
damage
ลงทางลัด
เหี้ยจำ เอ้ยเอ้ยอ้อ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่อะไร
ไม่รู้
ไอ้นี่อะไรไอ้กระดูกไอ้คนผมจะกระดูกไทย
ไหน ไหนวะ ไหนอะ ไหนวะ
นี่นี่
กูได้หัวกะโหลก
ไหน
ไม่ไม่อยู่บนมือกู
บนมือมึง
กูได้หัวกะโหลกอ่ะ
ไม่เห็นมึงมาตรงแสงดิ
เฮ้ย
มันตรงแสงดิ
โจคุยกับกู
เปิดกล้องมันก็เปิดไฟฉายเว้ย
เอ้ย
เอ้ยถ่ายเลยถ่ายเลยเราจะเจอกระดูก
กระดูกเอ้ยถ่ายกระดูก เอ้ยเจอกระดูกฮะเจอกระดูกกระดูกเร็วเอาตัน
ทางตันเนี่ย
ประตูเก๊
เอาลง
เฮ้ยเอ้ย
ได้ยินเสียง
ตกใจไหม
เออ
เฮ้ย
มึงระวัง
ตัวไรอะ
หอยทาก
เฮ้ย
หอยทากมันน่ากลัว
ตัวไรอะ น่ากลัวนะอย่ากูวิ่งก่อนอ้าวิ่ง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 
วิ่ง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 
โอ้
มันคือตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจไอ้ห่า
อะไรวะ ตัวอะไรวะ นักมวยจิบห้าออกไปแล้ว
ตัวอะไรวะ
เฮ้ยสัส
มันอมไม่ได้ไงวะ
โอ้ไม่ได้ยังไงวะ
ต่อ
เดินไปต่อ
แล้วออกซิเจนหมดทำไงอ่ะ
<laughs> จะบอกก็ตายน้อง
ทำ ทำทำใจ
<laughs> ทำใจ
เอารีบกลับอะถ้ามันมีเวลาจะกลับอะรีบทำเวลาไหม
ทำใจ ว้าวเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เชี่ยเลยอะ
โอ้
เชี่ยเลยอะตัวอะไรอะตัวอะไรอะวิ่งมาหาด้วย
ตัวอะไร
มันคือมันคือเครื่องเหี้ยอะไรอะ
เออ
ไอ้เปิดเปิดไฟไงอะ
เออ
เปิดไฟไงไปเปิดไฟไงอะเอาไม่ใช่มีไฟฉายนี่ว่ะ
ของ
อะไรมันคือตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยประตูเปิดเอง
ว้า
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ย
ว้าย ว้ายว้ายไอ้ไอ้ตัว
พอพอได้พอ
เยี่ยด้วยเยี่ยด้วยเยี่ยด้วยว้า
ไอ้ตัวมันไข่โอ้ยโอ้ยมันถีบกูมันถีบกูไอ้ชิบหายมันถีบกู
ว้า
มันถีบกู
มันวิ่งไล่มึงด้วย อ้าวกูตาย ไอ้เหี้ยไอ้กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย กูวิ่ง
กูก็ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยกูวิ่ง
กูวิ่ง กูวิ่ง
โอ้
Get the fuck out of here man.
โอ้กูกู กูวิ่งไม่ไหวแล้ว
ไม่จริง กูคือคนเดียวเลย ไม่มีใครอยู่กูเลย ไม่นะ แย่ละ คิดไปเองหรือว่าผม ชิมันตามมาด้วยเหรอ มันตามมาด้วยเหรอวะ เย้เค Fucking god damn it. ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม อ่ะฮัลโหล ไอ้เหี้ยไอเด็ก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 เหี้ย ไปไปไป
ไปคุณเลดี้แล้วไปเลย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะตายห่ากันเหรอ ตายห่าไปแล้วเหรอ เอาออกเลยออกเลย
ไม่รู้ไม่รู้ เออไปเลยออกยานเลยทีนี้มึง
ยังไง เอาอะไรใส่ต้องอัพโหลดอะไรก่อน
เอากล้องเอากล้องใส่ดิ
ใส่ลงไปเลยเหรอ
ใส่เข้าไปเลยนะ
กด drop ยังไงอะ
เออ
drop drop ไง
กด Q ไงกด Q เออ
Extracting video โอเค pick up the disc แล้วก็ไปใส่เลย
ไอ้ดิส กูมาล่ะ
ใส่ disc ใส่ดิ
นี่นี่คือดิสของ Star Platinum ไอ้เหี้ย
เอ็มกูสอดเข้าไป
กูใส่ดิส Star Platinum มาเลยนะ
เออขโมยดิส
เราจะเจอกระดูก
เจอกระดูกฮะ
ไอ้มีเสียงด้วยสัตว์
เร็ว
ระวังถ้ามันน่ากลัว
ตัวอะไรวะนักกวนยี่กูวิ่งก่อนอ้าววิ่ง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 
วิ่ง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 
โอ้
มันคือตัวอะไรวะ
บีหกบีหก
ตัวอะไรวะ นักกวนจิบห้าไปแล้ว
ตัวอะไรวะ
เหลือสี่สี่นะ
เปิดปิดปิดเปิดปิดก่อน
และเรากำลังเดินนะฮะเข้าไป
กูไปเปิดปิดรัวๆแบบอย่างไวอ่ะ
โรงงานบางอย่างนะครับที่คาดเดาว่าจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่นะ
เอาจริงแบบนี้ก็สว่างเลย คล้ายๆดิวโด
กระดูกสันหลังเนี่ยนะกระดูกสันหลัง
แท่งเร็ว นะจบไปแล้วกับภารกิจแรกนะ ภารกิจ
Return to sender
แน่นอนฮะ
สวัสดีฮะสวัสดีกล้อง <laughs> โย่สับดูไอ้ทุกคนเซลฟี่หน่อยทุกคนเซลฟี่หน่อย เซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อย
เซฟฟี่เซฟฟี่
เซลฟี่หน่อยวู้ฮู้ฟิวอ่ะฟิวฟิวไหนวะเซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อยเซลฟี่ไว้
แต่ว่าแต่คำ
อย่างวันเนาะ โอเค
โอ้ยห้าร้อยวิว